โหเยอะจริงๆนะครับพี่น้องเยอะมากๆเลยครับท่านดูสิครับนี่ที่ตลาดมืดที่สำเพ็งนะครับท่าน สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ <coughs> วันนี้ ผมลุงตาหวานจะขอพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูที่ตลาดมืดสำเพ็งนะครับท่านหรือว่าตลาดสำเพ็งตอนกลางคืนนั่นแหละครับท่าน ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับคนเยอะไหม ของค้าขายจะเยอะไหมดูสิครับมีแต่กระเป๋าล้วนๆเลยฝั่งนี้ก็มี กระเป๋าล้วนๆเลยนะครับท่านสุดยอดจริงครับหาเจอยากมากเลยครับแบบนี้ครับดูสิครับเนี่ย โอ้โห ดูไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องจะได้เห็นเองว่าของดีมันอยู่ตรงไหนครับดูสิครับ เยอะไปหมดเลยครับท่าน เอาให้ว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับมันมีคนเต็ม ไปหมดเลยครับ คนกำลังเดินมาพอดีครับตอนนี้4 ตี 1 กว่ายังไม่ถึงตี 1ครับ อีกประมาณ5 นาทีจะถึงตี 1ครับดูครับของซื้อของขายเยอะไปหมดเลยครับ มีแต่ คนมาจับจ่ายซื้อของนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับในซอยนี้ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีเข้าไปในซอยนี้ครับ ในซอยนี้ครับก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปตามถนนก่อนแล้วกันนะครับในซอยยังไม่เดินเข้าไปครับจะรออีกนิดนึงครับ กลางคืนก็มีผลไม้ขายนะครับเนี่ยขายน้ำขายของกินเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทุกอย่าง มีให้เลือกให้ซื้อได้กินได้ขายได้เยอะแยะไปหมดเลยครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆครับคนที่ยังไม่เคยมาลองมาดูนะครับท่านมาเดินเที่ยวเฉยๆไม่จำเป็นต้องซื้อของก็ได้ครับไม่จำเป็นเลยครับ ดูครับเสื้อผ้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อมีนะครับท่าน ดูที่ครับกระเป๋าสะพายของผู้หญิงสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับอย่างกับร้านนี้ครับเต็มไปหมดนะครับคน นี่ครับพวงกุญแจครับ พวงกุญแจรถนะครับนี่กระเป๋าสะพายผู้หญิงมั่งครับนี่ก็หมวกครับ หมวกก็มีนะครับ ไปรีบไม่ได้ครับท่านต้องค่อยๆเดินไปครับแม้แต่แว่นตาที่สวยๆก็มีครับคนมุงดูซื้อกันอยู่นะครับเนี่ย คนเขาสนใจครับแหวนก็มีครับแหวนข้อมือครับ นี่ครับ สร้อยคอก็มีครับจะเป็นลักษณะแบบนั้นผมไม่รู้นะครับ โอ้เดินเข้ามาเจอกระเป๋าอีกแล้ว เจอกระเป๋าล้วนๆเลยครับทีนี้ยาวเลยทั้งหมวกด้วยครับ เสื้อผ้าไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่แล้วเท่าที่ผมดูเนี่ย แต่คนก็เยอะแล้วนะครับเริ่มเยอะแล้วครับท่าน ตั้งแต่หัวค่ำมา ไม่เท่าไหร่แต่ตอนนี้เยอะแล้วนะครับท่านเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วมันจะใกล้ตีหนึ่งแล้วครับเนี่ยอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเนี่ย ที่ผมเดินลงมาครับโอ้โหหมวกสวยๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ยกระเป๋าสะพาย โอ้โหครับดูสิครับ แบบนี้ น่ามาเที่ยวไปครับน่าเที่ยวมากๆเลยครับท่านแบบนี้ครับ ผมจะไม่ตัดคลิปนะครับเนี่ย ผมจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดขีดไปเลยครับ สวยงามนะครับเนี่ย ถ้าพี่ๆเพื่อนน้องๆไม่ดูก่อนจะไม่รู้นะครับว่ามีคนเยอะไหมคนเยอะแยะขนาดไหนครับ ตลาดสำเพ็งครับ ตลาดมืดที่สำเพ็งนะครับท่าน บางร้านขายดีมากเลยครับท่านบางร้านก็โอเคอยู่พอขายได้ แต่คนก็ไม่มุงเท่าไหร่ครับคนที่มุงเยอะนะคือร้านที่ขายของเยอะๆนะครับท่าน ดูสิครับผมจะเดินไปเรื่อยๆทางท่าน้ำนะครับเนี่ย เดินมาจาก ถนนเยาวราชจะเดินไปทางท่าน้ำนะครับเนี่ยมันอยู่ที่สี่แยกราชวงศ์นะครับ ตรงข้าม โรงแรม อะไรนะไซน่าทาวน์ครับ นี่ครับตรงข้ามโรงแรมไซน่าทาวน์ครับเข้ามาทางทรงวาดนี่แหละครับ นี่แหละคือตลาดมืดสำเพ็ง เดินออกมาข้างนอกเลยนะครับเดินออกมาไกลมากแล้วเนี่ย นี่ครับ เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ครับ กระเป๋าเยอะแยะไปหมดเลยครับท่าน ส่วนมากกระเป๋าจะเยอะกว่าเสื้อผ้าครับเสื้อผ้ามีอยู่แต่ไม่กี่ร้านนี่ครับเท่าที่ผมดูอยู่เนี่ย ส่วนมากมีแต่กระเป๋าสะพายทั้งนั้นเลยครับท่านของผู้หญิงมั่งของผู้ชายมั่งอะไรประมาณนี้เลยครับ เราต้องไปหาดูเองครับว่าเป็นแบบไหน ดูสิครับ ส่วนมากมีแต่ของกระเป๋าทั้งนั้นจริงๆเลยนะครับเนี่ยอยากได้กระเป๋าสวยๆมาตรงนี้เลยครับที่ ตลาดสำเพ็งหรือว่าตลาดมืดนี่แหละครับ มาประมาณสัก3 ทุ่มกว่าๆดีกว่าครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมต้องตัดคลิปเลยนะครับเนี่ยเพราะว่า มันจะถึงท่าน้ำแล้วมันมีแต่ร้านอาหารนะครับท่านตัดคลิปเข้าไปในซอยดีกว่านะครับ เดินเข้ามาในซอยแล้วนะครับดูครับว่าเจอกระเป๋าอีกแล้ว เยอะมากเลยครับกระเป๋า แล้วคนก็เดินในซอยเยอะด้วยสิครับเนี่ยในซอยครับเยอะกว่าข้างนอกอีกครับ คือเดินมาจากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งครับฝั่งนี้จะไปที่ ทะลุออกนู่นคือพาหุรัตน์ครับ แต่พาหุรัตน์ยังไม่เดินไปดูเลยครับว่าเป็นยังไงมั่ง ดูสิครับ ของซื้อของขายเต็มไปหมดเลยครับไม่ว่าแต่ละอย่างครับ โอ้โหครับเยอะไปหมดเลยครับ คนเยอะมากครับ ทั้งที่เป็นตอนกลางคืนครับคนก็ยังเยอะขนาดนี้ถ้าตอนกลางวันจะเยอะขนาดไหนดูเองแล้วกันนะครับท่าน ดูสิครับ ดูสิครับ เยอะมากพอสมควรนะครับคน เดินมาซื้อของครับจับใจ ซื้อของอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับท่าน
Terbalik. Ah yes, Mira terbalik.
ดูสิครับ นี่ครับแหวนทั้งนั้นเลยครับ
ครั้งที่สองพอนะอย่าให้มีครั้งที่สาม
ของไม่แพงนะครับพี่น้อง ถูกๆทั้งนั้นเลยครับนี่เท่าที่ผมสอบถามมาดูครับ แต่ส่วนมากจะส่ง ขายปลีกก็น้อยมากครับส่วนมากจะขายส่งซะมากกว่า คือเอาเป็นโหลเป็นโหลเลยหรือว่าเป็น อย่างต่ำ5 ชิ้นขึ้นนะครับท่าน5 ชิ้นขึ้นครับ ของอยู่ที่ ตลาดมืดสำเพ็งนี้นะครับท่าน ดูสิครับกุญแจ ศูนย์พวงกุญแจครับ แล้วก็มี โอ้ร้านนี้เบอร์ใหญ่มากเลยครับท่าน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับที่มัดผมครับนี่ผมมัดผมครับเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยแบบนี้ครับ ที่ร้านอะไรเนี่ย นี่ครับโบครับโบสวยๆของผู้หญิงครับท่าน ร้านนี้ก็ใหญ่นะครับ จอดจริงๆเลย หมวกครับหมวกผู้หญิงสวยๆครับ โอ้ยผมเข้ามาลึกเลยเนี่ย นี่ครับ กระเป๋าครับกระเป๋าครับ สวยๆครับ
เฮ้ยเดินส่งงานวิ่งเอาดิ
โอ้โหมีแต่กระเป๋าสะพายทั้งนั้นเลยครับทางกางเกงก็มีนะครับกางเกงช้าง ที่พวกนักท่องเที่ยวชอบครับ อย่างนี้ก็สร้อยครับ โอ้โหเจอแต่กระเป๋าทั้งนั้นเลยครับเนี่ย อืม
平得過啊！你點樣為平得
เฮ้ย ยิ่งเข้ามาลึกเท่าไหร่คนยิ่งเยอะครับท่านอุ้ย ไม่ไหวแล้วครับ คนมาจับจ่ายซื้อของนี่เพียบเลยครับวันนี้ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยผมนึกว่าผมไม่ได้ไปดู ประมาณ3 ปีครับไม่ได้เข้าตลาดสำเพ็งเลยนี่แหละครับครั้งแรกที่เข้ามาภายใน3 ปีครับ ผมนึกว่า 3 หรือ 4 ปีแล้วครับตั้งแต่โควิด <coughs> นั่นแหละครับ ตั้งแต่โควิด <coughs> หายไปครับผมไม่ได้เข้ามาเลยครับคือเข้ามาไม่ได้เลย
สักใบเพื่อน
<coughs> ขอโทษครับ นี่ครับเพิ่งเข้ามาครับท่านตอนที่สำเพ็งตอนที่โควิดเข้ามานั้นไม่มีคนจริงๆครับ เราจะบอกให้เลยไม่มีคนจริงๆครับแต่ตอนนี้เริ่มแล้วครับเริ่มมาหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วเพียบเลยครับท่าน กลางคืนนะครับถ้ากลางวันไม่มีที่เดินแน่นอน มันคงถ่ายลำบากแน่นอนแล้วครับท่าน แต่นี่มันเป็นกลางวันครับมันก็โอเคอยู่นะครับ พอไปได้อยู่นะครับ เอาละครับแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านวันหลังถ้าพี่ๆเพื่อนน้องต้องการเอาคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากดูอีกว่าเข้าไปลึกๆกว่านี้มันจะของขายเยอะไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะวันนี้ผมขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านเพราะมันดึกมากแล้ว ผมไม่ค่อยมีที่จะมีเวลาแล้วครับเพราะตื่นเช้าก็ต้องไปทำงานอีกเนาะที่หนึ่งนะครับท่านเอาอยู่ที่ร้านการ์ตูนที่คนเยอะแยะนี่นะครับท่านแค่นี้ ก่อนนะครับ